หลวงปู่ลีเหรอ
ครับ
หลวงปู่ลีกุสลธโรวัดถ้ำผาแดง ทองคำ33 บาท 75 ตังค์เงินสด 471,896 บาท เช็ค 22,300 บาท ดอลลาร์350 เหรียญนี่ที่ได้มาใหม่หรือได้วันนั้นเนี่ยนะ
ได้มาใหม่ครับ
ได้มาใหม่ครับ
ได้มาใหม่หรือ
ใหม่ครับ
เราพอใจถ้าได้มาใหม่
ครับ
โอ้โชว์ถ้าเป็นอันเก่าเอามาโชว์เราเนี่ยเราจะไล่ตีทำดีให้แหลกเลยนี่อันใหม่เอามาเถอะว่ากันเลย นู่นน่ะไม่ใช่เล่นนะทำดีของเล่นมาอะไร
ท่านทำทอง
พูดให้ชัดเจน
ทองไว้หน่อย
เราพูดให้ชัดเจนเปิดปากพูดกิเลสมันเปิดปากพูดมานานแล้วหลอกลวงสัตว์ทั้งหลายทำเปิดปากพูดเพื่อรื้อขนสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ทำดีนี่เป็นเศรษฐีธรรมพี่น้องหลายจำเอาไว้นะ
ทองออกมา
ทำดีนี่เป็นเศรษฐีธรรมอะไรใจเต็มเอียดแล้ว มาเวลาตั้ง หลายสิบปีแล้วนะ เป็นลูกศิษย์ของเราตั้งแต่วันบวชติดตามมาตลอดเลยทำดี เอาจริงเอาจังมากทางความเพียรเก่งมาก
นอน
นะ
ไปนอนในป่าช้า
นะ
นอนในป่าช้าดีใจที่หลวงตานอนข้างนอก
สู้ทำดีมาได้ก็ว่าที่ เราเข้าไปอยู่ในกลางป่าช้าทำดีอยู่ข้างนอกโอ้ยดีใจบุญช่วยว่าถ้าท่านอยู่ในป่าช้าเราคงตายแล้วว่ากัน พบขันดีนะ ไล่ไปไหนก็ไม่ทำดีนะติดก้นเราไป
ครับ
นอกนั้นไล่กลับไปหมดทำดีไม่ยอม กลับไปที่เพราะงั้นจึงจะไปนั่นมันไม่รู้ว่าป่าช้าทำดี ตัวผีสิ เราแล้วเข้าไปอยู่ในป่าช้าคนเดียวสบายทำดีอยู่นอกนู่น มาพูดหมู่เพื่อนฟังด้วยความดีอกดีใจโอ้ยบุญช่วยเหลือเกิน ว่าบุญช่วยถ้าท่านไล่เขาไปป่าช้าเราตายเลยว่างั้นดีไม่ดีท่านขโมยหนีเราก็ไม่รู้ว่างั้นทีนี้ท่านอยู่ในป่าช้าท่านออกมาเราก็รู้ว่างั้นนะได้ช่วยทุกอย่างว่างั้นทำดี เพราะหน้าเก่งนะ
ครับ
เด็ดมาแต่ไหนแต่ไรคำเพียรเก่งมาก นี่แหละเศรษฐีธรรมคนหนึ่งคือทำดีเรา
ครับครับ
สมบูรณ์แบบเรื่องธรรมะในใจสมบูรณ์มานานแล้วนะ สมบูรณ์มานานแล้วสักเข้า20-30 ปีแล้วมั้ง ไม่นานนักนะผ่านได้เลย
ครับครับ
ทำดี ตั้งแต่ไปอยู่ห้วยทรายท่านหมุนติ้วแล้วนะ
ครับผม
เราอยู่ห้วยทรายท่านกำลังหมุนติ้วติ้วแล้วนะจากห้วยทรายมาแล้วก็ผ่านได้เลยนะ มันก็นานอยู่นะ เอามาเอามาเอามา
เขาฝากมา